ซันเดอร์แลนด์เมืองเล็กๆทางตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ เมืองที่ฟุตบอลไม่ได้เป็นแค่กีฬา แต่มันคือชีวิตของผู้คนและความหวังของรุ่นต่อรุ่น สถานที่ที่เด็กหลายพันคนใฝ่ฝันอยากก้าวออกไปในสีเสื้อแดงขาวของแมวดำ และบางคนก็ทำได้จริงๆ ยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จุดเริ่มของสายเลือดแห่งแสง ยุค เก้าสิบ คือช่วงที่ซันเดอร์แลนด์สร้างชื่อเสียงจากพลังท้องถิ่น เด็กจากเมืองเดียวกัน ลงสนามให้ทีมที่พวกเขาเชียร์ตั้งแต่เกิด ไมเคิลเกย์แบ็กซ้ายขวัญใจแฟนบอล เขาไม่ได้โด่งดังระดับโลก แต่โด่งดังพอที่จะถูกจดจำในหัวใจของชาวซันเดอร์แลนด์ ลีคลาร์กและดาเรนวิลเลียม ก็เป็นผลผลิตจากระบบเยาวชน และนั่นคือช่วงที่มีคำว่าเลือดใหม่ของแมวดำเริ่มมีความหมายจริงๆ ยุค สองพัน ปั้นเก่ง ขายเก่ง แต่ไม่เคยหยุดหวัง เมื่อโลกฟุตบอลเข้าสู่ยุคใหม่ เงินเริ่มกลายเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาของทีมซันเดอร์แลนด์อาจไม่มีงบเท่าทีมใหญ่ แต่มีสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือการปั้นดาวรุ่ง ปี สองพันแปด เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ผลผลิตแท้จาก Academy of Life เปิดตัวในทีมชุดใหญ่ อีกไม่กี่ปีต่อมา เขากลายเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลยกถ้วยแชมเปี้ยนลีกในฐานะเด็กจากซันเดอร์แลนด์ เมืองที่เขาไม่เคยลืม แกนลีดบิเทอร์ และแจ็คโคแบกก็เป็นอีกสองคนที่เติบโตจากอะคาเดมี่ พวกเขาอาจไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภักดีและความพยายาม ยุค สองพันสิบ ความตกต่ำและความเชื่อถือที่ไม่ดับจากทีมในพรีเมียร์ลีกซันเดอร์แลนด์เริ่มตกต่ำ พวกเขาตกชั้น สอง ปีติดลงไปถึงลีกวันสโมสรเริ่มสั่นคลอน แต่ในเงามืดนั้นเอง เด็กๆจากอะคาเดมี่ก็เริ่มเปล่งแสง จอร์แดนพิกฟอร์ด เด็กจากทีม ยู แปด ที่กลายเป็นนายประตูทีมชาติอังกฤษ นีเดนกรูสปีกอเมริกันจากระบบเยาวชนที่ยืนหยัดเพื่อทีมในวันที่ไม่มีใครเหลียวแล และดันแคนวัตมอร์ปีกพลังม้าที่แฟนบอลรัก เพราะเขาเล่นด้วยหัวใจไม่เคยยอมแพ้ มันคือยุคที่ทีมพังทั้งในสนามและนอกสนาม แต่ศรัทธาของแฟนบอลไม่เคยหายไป ยุค สองพันยี่สิบ การเกิดใหม่ของแมวดำ ปี สองพันยี่สิบสอง ซันเดอร์แลนด์กลับมาในแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ และสิ่งที่ผลักดันให้ทีมฟื้นไม่ใช่เงิน แต่คือสายเลือดใหม่จากอะคาเดมี่ แอนโทนี แพทเทอร์สัน มือหนึ่งที่อยู่กับทีมตั้งแต่ แปด ขวบ แดนเนล มิดฟิลด์จอมขยัน ผู้กลายเป็นหัวใจของทีมชุดปัจจุบัน และเด็กชายวัย สิบหก ปี ชื่อคิดลิกที่ทำลายสถิติ เป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูในแชมเปี้ยนชิพ เด็กคนนี้อาจเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังมีเอลิสเทเลอร์ แซคจอห์นสัน และนายฮาวกิน เด็กๆกลุ่มใหม่ที่ค่อยๆสะสมประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ กว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาซันเดอร์แลนด์อาจล้มเหลวมากกว่าประสบความสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปจากเมืองนี้ คือความศรัทธาในดาวรุ่งของตัวเอง จากไมเคิลเกย์ถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สัน จากจอร์แดนพิกฟอร์ดถึงคิดลิกทุกยุคทุกสมัย เด็กจาก Academy of Life ยังคงเป็นแสงแห่งความหวังของแมวดำ เพราะสำหรับซันเดอร์แลนด์แสงสว่างไม่ได้มาจากชัยชนะ แต่มาจากหัวใจของเด็กคนหนึ่งที่ยังเชื่อในทีมนี้ โดย scout ทั้ง สาม คนที่เราส่งไปนะครับได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อย โดยคนแรกครับที่เราส่งไปอังกฤษในตำแหน่งกองหลัง ซี ดี เอ็ม กองกลาง แล้วก็กองหน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีดาวรุ่งตัวเด็ดๆไหมครับไหนดูซิว่ามีหรือเปล่า โอ้โห คนนี้อายุ สิบหก ปี potential เจ็ดสิบถึงเก้าสิบสี่ เดี๋ยวเราเอาขึ้นชุดใหญ่ไปก่อนครับเผื่อเราได้ใช้ครับ แล้วก็ที่เหลือก็ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับ ต่อมาครับที่เราส่งไปญี่ปุ่นนะครับเราได้ส่งตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คซ้าย อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ แอล ดับเบิลยู นะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวดีๆไหมครับ โอ้โห ญี่ปุ่นครับ มีคนนี้ครับน่าสนใจอยู่ potential เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบสี่ นะครับ play style มีอยู่ สองถึงสี่ Showcase potential ด้วยครับ เดี๋ยวเราดึงเข้า Academy ไปเลยครับแล้วเราได้นำนักเตะขึ้นชุดใหญ่ครับ แล้วก็คนที่ สาม ครับ เราได้ส่งไปประเทศบราซิล และได้ส่งกลางรับปีกขวาปีกซ้ายแล้วก็กองหน้าครับไหนดูซิมีใครน่าสนใจไหม โอ้โห ไม่มีเลยนะครับ มีคนนี้แค่คนเดียวที่ potential ถึง เก้าสิบเอ็ด โอ้โห ปีกซ้ายยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับ มีแค่คนเดียวที่เป็นปีกขวาของญี่ปุ่นครับที่น่าสนใจอยู่คนเดียว แต่เราไปดู stat กันครับโดย stat ของโอดะโฮรุชินะครับ จุดเด่นก็คือความเร็วแล้วก็มีค่าความคล่องตัวอยู่ที่ แปดสิบสอง ครับ เดี๋ยวเราดันขึ้นชุดใหญ่ไปเลยครับ ไว้เป็นสำรองของอาดินต้าและก็ไตบี้ครับ มีข้อความจากโอดะโฮรุชิเลยครับ มันคือความฝันของเขาครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสขึ้นชุดใหญ่ครับโค้ชวิบัติเราก็ตอบไปว่าโค้ชวิบัติเชื่อในตัวของโอดะโฮรุชินะครับ โค้ชวิบัติหวังว่าจะโชว์ศักยภาพมากพอเพื่อพาซันเดอร์แลนด์ลุ้นแชมป์นะครับ แล้วก็เรื่องการฝึกซ้อมของโอดะโฮรุชินะครับ เดี๋ยวเราให้ฝึกเป็น Inside Forward ครับ เพื่อที่จะฝึกการยิงประตูครับ เพราะความเร็วของน้องเขามีอยู่แล้วครับ ขาดเหลือแค่การจบสกอร์เท่านั้นครับ แล้วก็ไปฝึกเรื่องของเท้าที่ไม่ถนัดด้วยครับ โอเค เราเลือก Inside Forward ไปครับ แล้วก็เราได้ขายเจมาเตเต้ครับด้วยราคา หนึ่ง ล้านยูโรครับ โอ้ กว่าจะขายออกครับเพราะตลาดซัมเมอร์ปิดเลยนะครับ จะเปิดตลาดหน้าหนาวอยู่แล้วครับ แล้วก็ทางด้านของมูกิเลเล่ครับเขาบอกว่ามีปัญหาทางด้านครอบครัวครับทำให้เขาต้องไปหาครอบครัวก่อนครับ โดยมี สอง ตัวเลือกนะครับ ก็คือตอบตกลงให้เขาไปหาครอบครัวกับเลื่อนเวลาให้ไปหาครอบครัวครับ งั้นเราก็ตอบตกลงไปเลยครับทำให้เราต้องเสียกองหลังตัวสำคัญไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยเกมแรกกันเลยครับ ที่เจอกับวูฟแฮมตันครับ มาที่สนามสเตเดียมออฟไลน์นะครับ รับชมเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างแมวดำซันเดอร์แลนด์เจอกับหมาป่าวูฟแฮมตันครับ ปัจจุบันซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านอยู่ในลำดับที่ หนึ่ง ส่วนวูฟแฮมตันนะครับทีมเยือนอยู่ในลำดับที่ สิบห้า ครับ เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตลูฟกองหลังโอมานออนเดเลเต้จับคู่กับอาชิเกสามกองกลางคิลลิกไดอาร่าแล้วก็กาเนชาก้ารับหน้าที่กัปตันทีม ส่วน สามกองหน้าเลเฟไดบี้แล้วก็อิซิดอร์ครับ ส่วนทีมเยือนหมาป่านะครับมาในระบบ ห้า สอง สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นโฮเซซาสามกองหลังเป็นโตติครับรับหน้าที่กัปตันทีมอามาดูแล้วก็บูโน่ครับแล้วก็กองหน้าครับหวังหีชานครับที่น่าจับตามอง เป็นทางด้านของทีมเยือนครับมาในชุดสีเหลืองเขี่ยลูกร่วมเล่นเกมครับแล้วก็เป็นบอลส่วนของซันเดอร์แลนด์ครับมาที่ไดบี้ไดบี้ให้อิซิดอร์อิซิดอร์จับบอลได้ครับอิซิดอร์อิซิดอร์ให้กับไดล่าไดล่ายังไงได้ยิงลูกนี้ติดโฮเซซาครับโอ้โห นะครับไดบี้เล่นสั้นมาที่ไดล่า ไดล่าปาดเข้าในมาออเดเลเต้ให้มาที่อาชิเก อันนี้ชิเกให้กับอิซิดอร์อิซิดอร์ได้ปาลูกนี้ติดเซฟโฮเซซาครับโอ้โหเกือบไปเข้าสำหรับวูฟแฮมตันให้มาอาชิเก มาที่คิลิก เลเฟ อิซิดอร์ อิซิดอร์รอเพื่อนครับให้มาที่เลเฟเลเฟ เลเฟยิงลูกนี้ติดเซฟโฮเซซาครับโอ้โหโฮเซซาวันนี้เหนียวมากครับโอ้เซฟไปสามลูกแล้วครับทำให้ยังเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับให้มาที่สแตนลาเซนโยกมาครับสแตนลาเซน มาที่วังฮีชาน โกเมส ให้มาวังฮีชาน วังฮีชาน โอ้โหไตโฮมครับสวยครับลูกนี้บล็อกไว้สวยครับทำให้วังฮีชานเปิดไม่ได้ครับอันเดเปิดมาลูกนี้ไตบี้ครับโอ้โหไปเข้าทางยังไงก็เรียบร้อยไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวูฟขึ้นนำครับโอ้โหอามาดูครับยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โหลูกแรกของมานูเอลอามาดูครับลูกนี้จังหวะคุกคีครับทำให้นัวกันอยู่หน้าประตูครับแล้วก็บอลเข้าทางของวูฟยิงเข้าไปเลยครับดูภาพช้าครับโอ้โหลูกนี้จ่ายไปติดของผู้เล่นวูฟครับแล้วก็บอลเข้าทางของอามาดูได้ยิงเข้าไปเลยครับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่วูฟขึ้นนำจากมานูเอลอามาดูครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันครับบุกมาถึงถิ่นสเตเดียมออฟไลท์แล้วก็ขึ้นนำซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากมานูเอลอามาดูครับโอ้โหเป็นจังหวะคุกคีอยู่หน้าประตูครับแล้วก็มีคนจ่ายให้กับอามาดูได้ยิงเข้าไปเลยครับครึ่งหลังเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์เขี่ยลูกเพื่อเม่นครับ กาเนชาก้า มาที่เลเฟ เลเฟให้กับคิลิก มาที่ไดล่า เลเฟ เลเฟขอปันลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับโอ้โหบอลโค้งไม่พอครับทำให้หลุดกรอบออกไปครับโกเมสให้มาวูฟวูฟโอ้โหแตะหลบได้สวยครับลูกนี้โดนออเดเนเต้ครับยังไม่ได้แล้วก็เป็นบอลส่วนของซันเดอร์แลนด์ครับไตบี้ ไตบี้ ไตบี้คนเดียวก่อนครับไตบี้รอเพื่อนเติมครับให้มาที่ไดล่า ไดอาร่าโอ้โหหลังแน่นไปหมดครับตอนนี้ไดอาร่าต้องออกคืนเส้นครับยังไง คืนมาก่อนที่กาเนชาก้า คิดลิกคิดลิกโอ้โหจะให้เร็วกับเลเฟครับไม่ได้ตรงนี้โดนเขี่ยไปก่อนแต่ว่าบอลเข้าทางของเลเฟครับ ไดล่ามาที่คิลิกคิลิกให้มาที่อิซิดอร์อิซิดอร์ได้ยิงโล่งๆคนเดียวแล้วก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากอิซิดอร์ครับโอ้โหต้องรีบไปเอาบอลก่อนครับโอ้อยากเอาชนะครับเกมนี้ต้องเน้นครับโอ้โหแล้วก็รีบไปเอาบอลเลยครับโอ้โหแต่ว่าลูกนี้อิซิดอร์ครับคมมากๆครับดูครับภาพช้ารับบอลมาจากเพื่อนร่วมทีมครับแล้วก็ยิงด้วยขวาโอ้แทบจะเสียบเสาเข้าไปเลยครับไดล่า ไตบี้ คิลิก คิลิกให้มาที่อิซิดอร์ครับโอ้โหลูกนี้ครับโดนมูโน่ครับเขี่ยออกไปได้แล้วก็ยังไงบอลยังเข้าทางของซันเดอร์แลนด์ใหม่อเนชาก้าไตบี้ ให้มาไดล่าไดล่าให้ไตบี้ครับ ไตบี้ยังไงดวลกับโตติแล้วก็ไตบี้หลบมาได้ครับลูกนี้ยิงไปติดเซฟโฮเซซาครับโอ้โหวันนี้โฮเซซาครับเหนียวมากๆครับปฏิเสธลูกยิงของซันเดอร์แลนด์ไปหลายลูกครับแล้วก็หวังฮีชานครับถูกเปลี่ยนตัวออกครับไตบี้เล่นสั้นกับไดล่า ยังไงไดล่าให้มา อาชิเกมาที่คิลิกคิลิกขอสองไกลลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับไตบี้ ไตบี้ให้มาที่อิซิดอร์อิซิดอร์ให้กับคิลิกคิลิกคือมาที่อิซิดอร์อิซิดอร์คนเดียวลูกนี้ก็เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับจากอิซิดอร์ครับโอ้โห เอาไปไหนแล้วครับโอ้โหของหน้าฟอร์มร้อนแรงของซันเดอร์แลนด์ครับอยากกลับบ้านมากๆครับดูภาพช้าครับคิลิกแทงให้กับอิซิดอร์แล้วก็คนเดียวโล่งๆลูกนี้ยิงด้วยซ้ายผ่านมือโฮเซซาไปเลยครับโกเมสยังไงทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับวูฟมันตันมีลุ้นโอกาสได้ประตูครับแต่ว่าลูกนี้โดน หม่งออกทิ้งออกไปได้มาที่อิซิดอร์ อิซิดอร์รอเพื่อนก่อนครับมาที่ไตบี้ไตบี้ริมเส้นโดนกับโตตีครับไตบี้ยังจี้ไปยังจี้แล้วก็ยังไงโดนกับโตตีอยู่ครับลงไปได้ครับแล้วก็ได้ปั่นลูกนี้ติดเซฟโฮเซซาครับโอ้โห แล้วก็จบเกมครับที่สนามสเตเดียมออฟไลท์เป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันไปสองประตูต่อหนึ่งครับโดยวูฟแฮมตันครับขึ้นนำก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นครับความสุดยอดของอิซิดอร์ครับช่วยให้ซันเดอร์แลนด์พลิกมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็จบเกมไปอย่างนั้นเลยครับนี่ครับดาวรุ่งอย่างคิดลิกครับวันนี้ก็โชว์ฟอร์มโหดครับแอสซิสต์ให้อิซิดอร์ครับโอ้โหดูครับเจ้าของทีมพอใจในผลงานของเราครับพร้อมทั้งให้มา สี่สิบเก้าจุดหก ล้านยูโรโอ้สุดยอดจริงๆครับเจ้าของทีมรวยมากครับเดี๋ยวในตลาดนักเตะช่วงหน้าหนาวต้องเสริมดีลใหญ่ๆแล้วครับหลังจากที่ตอนซัมเมอร์เราจนมากๆครับกว่าจะได้แต่ละตัวเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมเกมนัดที่สองครับเรามาดูเรื่อง Academy ก่อนโดย Youth Tournament ครับเหลือแค่หกวันเท่านั้นเราต้องรีบเล่นครับเพื่อดาวรุ่งของเราส่วนดาวรุ่งที่เราจะส่งครับก็ประมาณนี้ครับอยากลองบอลแล้วก็ฟิชเชอร์ดูบ้างครับว่าจะเป็นยังไงครับโดยรอบ quarter final ครับเราจะเจอกับฟูแล่มครับทีมจากลอนดอนแล้วเราไปลุยกันเลยครับโดนบล็อกไว้สวยครับแอตตัน แอตตันให้มาที่ฟิชเชอร์ บอส บอสให้มาที่ฟิชเชอร์ครับสวยครับลูกนี้ฟิชเชอร์ยังไงฟิชเชอร์ยิงลูกได้เลยติดเซฟรถครับแล้วก็โอ้โหเฮลี่ครับลูกนี้ซ้ำแต่ว่าน่าเสียดายจริงๆครับแอตตันให้มาบอสมาที่แอตตัน ฟิชเชอร์ ฟิชเชอร์จ่ายเข้าในมาเฮลี่เฮลี่ได้ยิงลูกนี้ติดรถครับโอ้โหติดเซฟรถครับโอ้เป็น corner kick ครับลูกนี้ฟิชเชอร์เล่นสั้นมาที่เฮลี่ เฮลี่ปาดเข้าในมาลูกนี้บอสได้โขกแต่ว่าโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับแม่ฟอร์มดาวลูกนี้ดีจริงๆครับเบเว่นเบเว่นสวยครับบอสแย่งไปได้มาฟิชเชอร์ ฟิชเชอร์ให้มาที่เฮลี่ครับเฮลี่ได้ยิงลูกนี้ติดเซฟโรสครับโอ้โหเหนียวจริงๆครับโรสนัดนี้โอ้น่าดึงมาอะคาเดมี่นะครับเฮลี่ เฮลี่ยังไงโอ้โหฟิชเชอร์ลูกนี้ยิงไปไหนก็ไม่รู้ครับยังไง แอตตันมาที่ฟิชเชอร์โอ้โหโดนแย่งไปนะครับ โอ้โหเข้าไม่ดีครับลูกนี้บอลเข้าทางของโอ้โหแย่จัดครับผู้รักษาประตูป่าแล้วครับแต่ว่าบอลกระเฉาะเข้าทางของดาวรุ่งฟูแลมแล้วก็ยิงเข้าประตูไปเลยครับฟิชเชอร์ มาที่บอสโอ้โห แย่งได้สวยครับแล้วก็ยกมาให้กับวอตตัน วอตตันได้ยิงลูกนี้แล้วก็ สองศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวครับเป็นประตูไปเลยครับดูครับภาพช้าค่อยๆยิงแล้วก็เข้าไปเลยครับบอสยังไง สวยครับให้มาที่เฮวี่ เฮวี่เฮวี่ยิงลูกนี้ก็ติดเซฟครับแล้วก็ยังไงโอ้โห ไม่ทันครับไปซ้ำไม่ทัน เทเชอร์ เทเชอร์ ให้มาที่วอตันวอตันยิงไกลลูกนี้ติดบล็อกครับแต่ว่าบอลเข้าทางของฟูลแลมเหมือนเดิมครับ โอชัว ได้ยิงนี่ก็เรียบร้อยครับเทเซอร์สามประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับโอ้โหยับมากๆครับดาวรุ่งของซันเดอร์แลนด์นัดนี้เฟเชอร์สวยครับเฟเชอร์ มาที่เฮวี่ บอส บอสยังไงหลบไปได้ครับบอสบอสยิงไกลนี่ก็เรียบร้อยครับไล่ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหโอ้โหเชเชอร์เงียบเส้นครับวอตันสวยครับเฟเชอร์ยังไปได้ แล้วก็เป็นวันสวนเลยครับเลยยี่สิบวิเท่านั้นครับแล้วก็ให้มาบอสบอสได้ยิงแล้วก็หลุดกรอบไปครับโอ้โหแล้วก็โอ้โหแอตตันครับสวยครับลูกนี้ มาบีเวอร์ บีเวอร์ยังไง บีเวอร์ยกมาลูกนี้แล้วก็โขกติดเซฟเจฟเฟอรี่ครับแล้วก็หมดเวลาครับเป็นทางด้านของฟูลแลมครับสามารถเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหแล้วก็เราก็ตกรอบไปเลยครับรอบ quarter final แม่น่าเสียดายจริงๆครับเดี๋ยวเราต้องไปแก้แค้นในชุดใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเราไปรับชมเกมที่สองครับที่เราต้องออกไปเยือนกับเชลซีครับมาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับรับชมเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างสิงโตน้ำมันครามเชลซีเจอกับแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับเจ้าบ้านเชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์เกนเซนคู่กองหลังรีวายโควิลจับคู่กับโฟฟาน่าคู่กองกลางเอสโกจับคู่กับไกซิโตซึ่งรับหน้าที่กัปตันทีมส่วนกลางรุกเป็นโคพาเมอร์และก็กองหน้าเป็นจอเปโลครับส่วนทีมเยือนครับแมวดำซันเดอร์แลนด์มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบนโลฟคู่กองหลังออเดเลเต้จับคู่กับมูกิเล่ครับซึ่งกลับมาแล้วครับตอนนี้แล้วก็สามกองกลางครับเคลิกไดร่าแล้วก็กาเนชาก้าครับรับหน้าที่กัปตันทีมสามกองหน้าไตบี้โอรุชิและก็อิซิดอร์ครับเป็นทางด้านของทีมเยือนครับเขี่ยลูกโดเมนมาในชุดสีแดงขาวคิลิกคิลิกเห็นโอรุชิครับโล่งๆยังไงโฮรุชิ โฮรุชิให้มา คิลิกกาเนชาก้าชาก้ายิงไกลลูกนี้ติดเซฟของยอร์เกนเซนครับโอ้โหโอกาสแรกของเกมนี้ครับเป็นทางด้านของกาเนชาก้าครับได้ยิงไกลแต่ว่ายิงไปติดเซฟยอร์เกนเซนครับนี่ครับเอนโซมาก้าครับโอ้โหโค้ชของเชลซีครับชาก้าเปิดมาออเดเลเต้ได้โขกแต่ว่าติดเซฟยอร์เกนเซนครับโอ้โห ลูกนี้ออเดเลเต้ครับโขกเต็มหัวครับยอร์เกนเซนครับลูกนี้เซฟด้วยมือเดียวครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับยอร์เกนเซนยังไงลูกนี้พาเมอร์พาเมอร์ออกริมเส้นเลยครับให้มาที่กิเทน กิเทนเลี้ยงจี้มาแล้วก็ปาดเข้าในมาจาเปโลจาเปโลบังไว้ก่อนครับจาเปโลลูกนี้ไม่มีช่องจะยิงครับขึ้นมาก่อนที่ไกเซโด ยังไงไกเซโด ไกเซโดบังไว้ครับมาที่จาเปโล จาเปโลให้กับโคพาเมอร์โคพาเมอร์จ่ายติดแดร่าครับแต่ว่าบอลเข้าทางบนนังเต้แล้วก็เอสกูได้ยิงลูกนี้เรื่อยๆแต่ว่าไม่เป็นประตูครับโอ้โหยิงเร็วลูกนี้ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไตบี้โอ้โหไตบี้ครับโดนฮาโต้ครับแย่งไปได้บอลเข้าทางกิเทนแต่ว่ายังไง มาที่จาเปโลจาเปโลให้มากิเทน กิเทนลูกนี้เบียดไปครับโอ้โหเบียดเบียดไม่ลงครับกิเทนแล้วก็ยังไงยิงติดเซฟของโรบินโลฟครับโอ้โหกิเทนเมื่อกี้แข็งมากๆครับโอ้อาชิเกเบียดไม่เข้าเลยครับแต่ว่าลูกนี้โรบินโลฟครับช่วยชีวิตเอาไปได้ครับกาเซโดมาที่วันนันเต้ให้มาโอ้จาเปโล เจ้าเปโลลูกนี้โดนคิลิกครับโอ้โหสวยครับคิลิก ขัดขวางการส่งของเจ้าเปโลได้ดีครับบอลเข้าทางไดล่าไดล่าลูกนี้ลังกี้ไปก่อนครับไดล่าไดล่าแทงให้กับอิซิดอร์ครับอิซิดอร์คนเดียวโล่งๆแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากอิซิดอร์ครับโอ้โหคู่หูคู่เดิมครับอิซิดอร์กับไดล่าครับไดล่าแทงให้กับอิซิดอร์ลูกนี้น่าจะเป็นลูกที่ห้าแล้วมั้งครับที่แทงให้แบบนี้ครับโอ้โหดูภาพช้าครับไดล่าครับเห็นอิซิดอร์ครับวิ่งครับแล้วก็ให้มาที่อิซิดอร์ได้ยิงลูกนี้ยิงเข้าไปเป็นประตูเลยครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยครับเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับบุกมานำถึงทีมของเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากคนนี้ครับวิลสันอิซิดอร์ครับโอกาสยิงเพียงแค่ครั้งเดียวครับก็เป็นประตูไปเลยครับต้องชมทั้งคนยิงแล้วก็คนจ่ายครับคนจ่ายเขาแทงให้สวยคนยิงก็ยิงโคตรคมเลยครับครึ่งหลังเป็นทางด้านของเชลซีครับเขี่ยลูกเลือดเล่นครับอิซิดอร์อิซิดอร์ยกมาให้กับโฮรุชิครับ มาที่คิลิก มา ไกชาก้าให้มาไดล่าไดบี้ ไดบี้มาที่ ชาก้าชาก้ายกมาให้กับไดบี้แล้วก็ได้โขกตรงนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับจากไดบี้ครับดูภาพช้าครับชาก้าครับยกมาให้กับไดบี้ครับลูกนี้ได้โขกเต็มเต็มหัวเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับแม่นมากครับกาเนชาก้าลูกนี้นึกว่าจะเข้ามือของยอร์เกนเซนครับเชลซีครับมีการเปลี่ยนตัวส่งโบนาโนเต้ออกครับแล้วก็ส่งดุมฟี่เข้ามาครับโอ้โหเสริมปีกเลยครับสำหรับเชลซีกิเทนสวยครับอันชิเกบังไว้ดีครับทำให้ วิ่งต่อไปต่อไม่ได้ครับกิเทนคิลิก มา โฮโรชิ โอ้โห โดนลิเจนตามติดเลยครับโอ้โหเอ้ยโดนนิกุโต้ก็ตามติดเลยครับแต่ว่าลูกนี้เสียบอลไปครับมุฟี่ มุฟี่ยังไงมุฟี่ปาดเข้าในมาพาเมอร์พาเมอร์ได้ยิงแล้วก็ติดเซฟโรเบนลูปครับโอ้โหเกือบไปครับลูกนี้เรนาโดครับเติมขึ้นมาหลุดตำแหน่งทำให้ตรงนั้นโล่งครับแล้วก็พาเมอร์ได้ยิงนี้ยังดีที่ติดเซฟครับแล้วก็เชลซีครับมีการเปลี่ยนตัวส่งลาเวียเข้าครับพาเมอร์เปิดมาลูกนี้ยังไงบอลเข้าทางฮาโต้ได้ยิงแล้วก็หลุดกรอบไปครับโอ้โห ลูกนี้ยิงแบบไม่ต้องจับครับแต่ยังดีที่ฮาโต้ครับยิงหลุดกรอบไปครับลูฟี่ลูกนี้ต้องชะลอรอเพื่อนก่อนครับแต่ว่ายังไงให้มาที่โคพาเมอร์ พาเมอร์ พาเมอร์ยังไงพาเมอร์โอ้โหจ่ายได้ครับลาเวีย ลาเวียให้มาที่กาเซโด พาเมอร์ พาเมอร์โอ้โหไม่มีช่องเลยครับพาเมอร์ต้องค่อยๆเลาะไปก่อนครับ ให้มาลาเวียโอ้โหลูกนี้หาช่องจนเจอครับแล้วก็ยิงเรื่อยๆเข้าไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับจากโคพาเมอร์ครับโอ้โหไม่น่าแซวเขาเลยครับเขายิงโชว์เลยครับเขาค่อยๆมุดแล้วก็หาช่องจนเจอครับดูภาพช้าครับลูกนี้รับบอลมาได้ครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเลี่ยนๆเข้าประตูไปเลยครับโอ้โหโรบินลูปก็ไม่อยู่ครับโอ้โหเซ็งเลยครับลูกทีมเสียประตูสองนัดติดแล้วครับแล้วก็จบเกมไปเลยครับเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับบุกมาถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็สามารถเอาชนะสิงโตน้ำมันครามเชลซีไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับโดยซันเดอร์แลนด์ครับขึ้นนำก่อนครับสองประตูจากนั้นครับโคพาเมอร์ยิงลูกเลียดเข้าไปทำให้เชลซีตีไข่แตกครับแต่ว่าก็ไล่ไม่ทันทำให้จบเกมไปเลยครับก่อนที่จะไปเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลครับในศึกคาราบาวครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับมาส่องฟอร์มกันก่อนโดยฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับโดยลิเวอร์พูลครับเขาเล่นระบบ สี่สอง สอง สาม หนึ่ง ครับ ส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับก็คือฟลอเรนเวิร์ดและคาเฟนแวตโนซาร่าจูเนียร์ฟิมปง และก็เวอร์จิลฟันไดครับซึ่งรับหน้าที่กัปตันทีมครับโดยนัดนี้เดี๋ยวผมขอลองแผนดูก่อน โดยแผนที่ผมจะลองนะครับนั่นก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดย build up style เราจะเป็นสไตล์ balance นะครับแล้วก็ defense นะครับเราจะตั้งดันกองหลังไว้สูงเลยนะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ล้ำหน้ามากขึ้นครับเพราะว่าตัวรุกของลิเวอร์พูลมีแต่ตัวจี๊ดๆทั้งนั้นเลยครับแล้วก็ส่วนตำแหน่งของผู้เล่นนะครับโดยกองหน้าครับผมจะใช้เป็น Advanced Forward ครับกลางรุกนะครับผมจะใช้เป็น Shadow Strike เพื่อที่จะให้กลางรุกของเราครับ support กองหน้าได้อย่างเต็มที่ครับส่วนปีกนะครับเราจะตั้งเป็น Inside Forward ครับเพื่อให้ปีกสองข้างครับเราสามารถตัดเข้าในไปได้ครับแล้วก็คู่กองกลาง สอง ตัวนะครับผมจะให้เป็น Holding แล้วก็ตั้งเป็น Defense ครับเพื่อที่ให้กองกลางตัวรับทั้งสองคนนะครับโฟกัสแค่เกมรับแค่นั้นพอครับแล้วก็ส่วนแบ็คทั้งสองฝั่งครับตั้งเป็น full back แล้วก็โฟกัสไปที่เกมรับโดยเฉพาะครับเพื่อที่เราจะได้หลังแน่นๆครับก็ส่วนทางด้านของกองหลังตัวกลางทั้งสองคนครับเราจะตั้งเป็น defender ทั้งสองคนเลยครับโอเคแล้วก็ประตูครับเป็น goalkeeper ไปเลยครับเราอยากให้ผู้รักษาประตูไม่ต้องออกมาตัดบอลครับเผื่อแนวรุกของลิเวอร์พูลครับมาฉกบอลแล้วก็ทำเข้าประตูไปครับโอเคโดยแทคติกเราก็ประมาณนี้ครับส่วนเรื่องตัวผู้เล่นเดี๋ยวเราไปรอลุ้นในเกมครับว่าผมจะจัดตัวแบบไหนครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุยเกมคาราบาวครับที่เราต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลกันครับมาที่สนามสเตเดียมออฟไลน์ครับรับชมเกมคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างแมวดำซันเดอร์แลนด์เจอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับโดยผู้เล่นที่น่าจับตามองในวันนี้นะครับก็คือปีกของลิเวอร์พูลชาวอียิปต์อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับโอ้โหต้องดูว่าวันนี้จะโชว์ฟอร์มได้โหดขนาดไหนครับ ต้องมาเจอกับแนวรับของซันเดอร์แลนด์ครับ เจ้าบ้านครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นเพเทอร์สัน คู่กองหลังเป็นบัลลัสจับคู่กับเกทูดา คู่กองกลางเป็นอาชิเกจับคู่กับกาเนชากาซึ่งรับหน้าที่กัปตันทีม กลางรุกเป็นเลเฟปีกซ้ายเป็นก๊อตปีกขวาเป็นอารินกาแล้วก็กองหน้าเป็นไบอันบ๊อบบี้ครับ ส่วนทีมเยือนครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซอน กองหลังเป็นเวอร์จิลฟันไดซึ่งรับหน้าที่กัปตันทีม จับคู่กับโจโกเมส คู่กองกลางแม็กไอเตอร์จับคู่กับกาเฟนแบกกลางรุกเป็นฟอเรนเวิร์ดปีกขวาเป็นซาร่าปีกซ้ายเป็นกักโบแล้วก็กองหน้าเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับมาในชุดสีแดงขาวเขี่ยลุกเล่นครับบาเด้บาเด้จ่ายมากักโบ กักโบดีดมาที่อิซักอิซัก โดนไตหูครับแย่งไปได้ เป็นบอลของซันเดอร์แลนด์ครับได้บุกเกมนี้ มาก๊อตก๊อตให้มาที่บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ยิงลูกนี้ก็ติดเซฟของอลิซอนครับโอ้โห ลูกนี้ครับอลิซอนครับเซฟได้ขาครับทำให้ไม่ได้ประตูครับซันเดอร์แลนด์แล้วก็เป็นลูกเตะมุมของซันเดอร์แลนด์ครับโดยเลเฟจะเป็นคนเปิดครับให้มาที่อาริก้า อาริก้าให้มากาเนชาก้า กาเนชาก้าจ่ายมาคืนที่อาริก้าอาริก้าให้กับก๊อตก๊อตครับดวลกับฟิปปงยังไงก๊อตหลบไปได้ครับก๊อตก๊อตได้ปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากก๊อตครับโอ้โหลูกนี้ก๊อตครับสุดยอดมากๆครับหลบฟิปปงไปได้ครับแล้วก็ได้ปั่นลูกนี้เป็นประตูแรกของเขาเลยครับในถ้วยคาราบาวครับดูครับก๊อตครับดวลกับฟิมปงครับแล้วก็หลบมาหนึ่งทีครับแล้วก็ได้ปั่นลูกนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆครับทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางครับที่บาลาส ดาลัสให้มาที่กาเนชาก้า ชาก้าชาก้าโดนช้าช้าครับโดนอิซักครับ กระแทกไปแล้วก็แย่งบอลไปได้ครับมาที่อิซักอิซักสับขาหลอกหนึ่งทีครับให้มาที่กักโปกักโปยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากโคดี้ปกักโปครับโอ้โหลูกนี้ครับอิซักครับแทงสวยมากครับแล้วก็ให้กักโปได้ยิงเข้าไปเลยครับดูภาพช้าครับสับก่อนหนึ่งทีครับแล้วก็แทงเลยครับลูกนี้ยิงเข้าไปโอ้โหบอลนี้แรงมากครับผู้รักษาประตูอย่างเพเทอร์สันเอาไม่อยู่ครับให้มาที่บอเด้ บอเด้ให้มากักโป อิซักสวยครับไตฮูมลูกนี้มาขวางไว้ได้ครับบอลเป็นของซันเดอร์แลนด์ครับ เลโอนาร์โดให้มาที่ก๊อต ก๊อตให้มา บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ให้เลเฟเลเฟแทงให้กับก๊อตให้บ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้บ๊อบบี้ให้เลเฟข้อครับเลเฟลูกนี้เดียวเดียวก็เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับก่อนจบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของเลเฟครับยิงขึ้นนำไปก่อนครับโอ้โห ลูกนี้ครับโอ้ยิงเขาเรียกว่ายิงให้แบบสบายใจครับในช่วงครึ่งหลังจะได้เล่นง่ายๆครับดูครับรับบอลมาจากบ๊อบบี้ครับแล้วก็ได้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้เป็นประตูไปเลยครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยครับที่สนามสเตเดียมออฟไลท์ในเกมคาราบาวครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ขึ้นนำหงแดงลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อหนึ่งครับโดยซันเดอร์แลนด์ครับขึ้นนำก่อนครับจากก๊อตครับแล้วก็กักโปครับมายิงตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ก่อนจบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของเอนโซโลเฟครับยิงขึ้นนำอีกครั้งครับครึ่งหลังเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลทีมเยือนเขี่ยลูกเล่นครับมาที่อิซัก อีซักยังไงอิซัก รอก่อนครับให้มา อิซัก มาที่ซาร่า ซาร่า ซาร่าปั่นลูกนี้แล้วก็หลุดกรอบไปครับโอ้โหเริ่มครึ่งหลังมาไม่ถึงกี่นาทีซาร่าก็จะเอาเลยครับแล้วก็กักโปครับคนยิงประตูตีเสมอครับถูกถอดออกแทนกับโดมินิกโซบอสไลน์ครับมาที่เลเฟ เลเฟให้กับอาชิเกอาชิเกลูกนี้ช้าครับโอ้โหไม่มีช่องครับก็เลยโดนแย่งไปครับบอลมาถึงที่ซาร่าอเล็กซานเดอร์อิซักโดนเกทูด้าครับแย่งไปได้ มาครับอาริก้ามาที่บ๊อบบี้บ๊อบบี้แทงกับเลเฟเลเฟยังไงเลเฟยิงเรื่อยๆก็โอ้โหติดเซฟครับยังไงโอ้โหเป็นลูกเตะมุมของซันเดอร์แลนด์ครับลูกนี้อลิซอนครับเซฟไปได้อาริก้าอาริก้าโดนกับบอลเด้ครับลูกนี้เข้าขวดครับโอ้โหอาริก้าสามคนตรงนั้นครับแต่ว่ากาเนชาก้าครับดักไว้ได้ แต่ฮูม มาที่เกทูด้า เก ชาก้าให้อาดินก้า อาดินก้า ให้มาที่ ก๊อตก๊อตยกไม้กับ อาดินก้าได้ยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับจากอาดินก้าครับโอ้โหยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับอาดินก้าลูกนี้คมสุดๆไปเลยครับโอ้โหแล้วก็ยืนตรงนั้นคนเดียวโล่งๆเลยครับโอ้โหไม่มีใครประกบเลยครับกองหลังลิเวอร์พูลดูครับภาพช้าก๊อตยกมาให้กับอาดินก้าครับลูกนี้ยิงแบบ slow motion อีกแล้วครับโอ้โหฟานไดครับได้แต่มองครับมองอาดินก้ายิงเข้าประตูไปเลยครับซาร่าโดนกับเลโอนาร์โดครับลูกนี้บีดไปแล้วก็ได้โขกแต่ว่าเข้ามือของเพเทอร์สันครับ ลูกนี้โยนยาวเลยครับเพเทอร์สันให้กับอาดินก้า อดินก้าให้มาที่บ๊อบบี้ บ๊อบบี้แทงให้กับอดินก้าเลยครับบ๊อบบี้ ยังไงอดินก้า อดินก้าโดนกับบอดี้ยังไง ได้ปั่นลูกนี้แล้วก็โอ้โห ติดเซฟอาริซอนครับอาริก้าโอ้เกือบไปครับลิเวอร์พูลเกือบโดนทิ้งห่างอีกแล้วครับแล้วก็กราเฟนแบกครับต้องออกครับแทนเคอร์ติสโจนครับแล้วก็จบเกมไปเลยครับที่สนามสเตเดียมออฟไลท์ครับในศึกคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป สามประตูต่อหนึ่งครับโดยซันเดอร์แลนด์ครับขึ้นนำก่อนครับจากก๊อตครับจากนั้นกักโปครับมายิงตีเสมอแล้วก็ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของเลอเฟครับมายิงทำให้ซันเดอร์แลนด์ขึ้นนำครับแล้วก็อานินก้าครับคนสุดท้ายมายิงให้ซันเดอร์แลนด์ทิ้งห่างครับแล้วก็คู่อื่นที่น่าสนใจนะครับอาร์เซนอลสามารถเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อศูนย์แมนยูครับแพ้คาบ้านให้กับเชลซีสามประตูต่อศูนย์แล้วก็คู่สุดท้ายครับสเปอร์ครับออกไปเยือนวิลล่าปาร์คของแอสตันวิลล่าแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปครับเรามาสรุปเรื่องตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันก่อนครับโดยที่หนึ่งครับเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนที่สองที่สามมีคะแนนเท่ากันอยู่ที่ สิบเจ็ด คะแนนก็คือสเปอร์และก็ลิเวอร์พูลครับแล้วก็ที่สี่ที่ห้าที่หกครับมีคะแนนเท่ากันอยู่ที่ สิบหก คะแนนก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์และก็ลีดยูไนเต็ดครับส่วนเชลซีครับอยู่ในลำดับที่แปดซึ่งมีคะแนนเท่ากับที่เก้าอย่างอาร์เซนอลครับส่วนแมนยูครับอยู่ในลำดับที่สิบเอ็ดครับมีสิบเอ็ดคะแนนส่วนโซนตกชั้นนะครับเอเวอร์ตันครับอยู่ในลำดับที่สิบแปด สิบเก้าเป็นเบอร์ลี่แล้วก็ยี่สิบเป็นเวสต์แฮมครับลำดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกครับที่หนึ่งเป็นทางด้านของอิซิดอร์ครับยิงคนเดียวเดี่ยวๆไปสิบประตูครับแล้วก็แอสซิสต์ครับเป็นทางด้านของแดล่าครับส่งให้เพื่อนยิงไปสิบแอสซิสต์ครับส่วนคาราบาวครับเราต้องออกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลส่วนคู่ที่เหลือนะครับเอ็กเซเตอร์ซิตี้เจอกับลีดยูไนเต็ดไบรตันเจอกับลูตันทาวน์แล้วก็คู่ใหญ่ครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างสเปอร์เจอกับสิงโตน้ำมันครามเชลซีครับแล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้เจ้าของช่องปรับปรุงหรือพัฒนาตรงไหนสามารถบอกได้เลยครับโดยคลิปนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ